คลิปนี้พาไปดูน้องๆมัธยมประกวดดนตรีกันครับ ต้องบอกก่อนนะ เด็กๆเดี๋ยวนี้ฝีมือไม่ธรรมดาครับ รวมถึงเดี๋ยวเราไปส่องอุปกรณ์ดนตรีกันว่านักเรียนสมัยนี้เขาใช้อะไรกันบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกัน
สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ วันนี้ผมมาเป็นกรรมการนะ เดี๋ยวเขาจะมีการประกวดดนตรีกัน เดี๋ยวตามไปส่องก่อนดีกว่าว่าน้องๆที่มาประกวดเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง ตามมาครับ
สวัสดีครับ พวกเราวง Immortal Being
ใช้ PSD ครับตอน24ครับ Semi Hollow แล้วก็ Piezo ครับ
ตัวนี้พี่ชอบมากเลย
กีตาร์ custom ครับผมของพี่ชายแล้วก็ Ibanez TOD 10 ตัวนู้น
อ๋อ นี่ข้างล่าง เห็นแอบเห็นลายซิกข้างล่างด้วย
อันนั้นฟรีครับฟรีฟรี
เหรอ
ของโรงเรียนครับ
กูสตาร์ตัวนั้นนะครับ
ของพี่ของผมของพี่คนนี้ครับ
ส่วนมือเบสครับ
ก็ผมนะครับ ผมใช้เป็น Yamaha TRBX 305 ครับ รุ่นค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวตัวนี้ แล้วก็เอฟเฟกของผมใช้เป็น
โอเค
Zoom B3N ครับผม ตัวเจ้าประจำครับผม
วันนี้สู้ๆนะ เดี๋ยวพี่รอเชียร์ข้างล่าง
ขอบคุณมากครับ
วง XAM ครับ ใช้ JND ครับ
อ๋อ แล้วก็มีมือกีตาร์อีกคนนึงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกูต้า Black Edition ครับ
และเอฟเฟกต์อะครับ
เอฟเฟกใช้ Line 6 Bongo ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
นี่ โอเค เดี๋ยวพี่รอเชียร์นะ แล้วก็ตั้งใจเล่นกันสนุกสนุกๆอย่าไปซีเรียสนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรูป
ใช้ Singer ครับ
โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ พี่ว่าร็อกแน่นอนกีตาร์ทรงนี้
ใช่ครับ
เป็น Ibanez ครับ Ibanez GO GRG 131 DX
โอ้โห มือเบสครับ มือเบส
ครับ ใช้คอร์ดครับ คอร์ด V5 Element ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ พวกเรามีเดียมแร
วันนี้ใช้ Squier อีกตัวก็เป็น Schecter ครับ
ครับ
Epiphone ครับ แล้วก็อีกตัวกูต้าครับ
สองตัวเลย
ครับ
ก็มือกีตาร์สองคนเนี้ย ใช้คนละสองตัว
ใช่ครับ ดอกสาย
มือเบสครับ
ใช้เป็น Squier PJ Bass ครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ พวกเรา Six Sense ค่ะ
ใช้ Ibanez AC 47ครับ P1 QM ครับ ซีรีส์พรีเมียม
ใช้ snare Rocky ครับ
ใช้เป็น Tubular ครับ ของพี่ดนครับ เป็นของคนไทยครับ
สวัสดีครับพวกผมวง After the Midnight Day ครับ เป็นกีตาร์ Ibanez JEM Junior ครับ
เบส TRBX 505 ครับ
กีตาร์ Fender Ultra One ครับ
โอ้โห วงนี้อุปกรณ์แบบแรงๆทั้งนั้นเลยนะ สู้ๆนะ เดี๋ยวเราเชียร์อยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวก่อนน้องๆขึ้นไปประกวดกัน ผมให้กำลังใจน้องๆสักนิดนึงครับ เอาสายกีตาร์มาแจก สายกีตาร์ F String นะครับ จากทางร้าน GT Guitar 2 ครับ นี่เลย สายเนี้ยจะเป็นสายเคลือบนะ แล้วก็ปัจจุบันผมก็ใช้สายนี้อยู่ เดี๋ยวใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไปลองสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็ขอบคุณร้าน GT Guitar 2 ด้วยครับ สนับสนุนของรางวัลน่ารักน่ารักไปให้เด็กๆกันไป F String นะ ไว้ไปลองใช้ดู เอามาฝากนะ สายกีตาร์ยี่ห้อ F String สายกีตาร์ยี่ห้อ F String ครับ นี่เอาสายกีตาร์มาให้ F String นะ ลองใช้ดู แบ่งกัน 2 คนคนละครึ่ง เอามาฝาก ลองใช้ดูแล้วบอกพี่ด้วยว่าดีหรือเปล่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมจะต้องไปขึ้นแท่นไปเป็นกรรมการแล้ว เดี๋ยวไปตามดูบรรยากาศเด็ก ๆเขาประกวดกันแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะ แบบเด็กๆ จะได้มีไฟซ้อมแล้วก็ได้มาประกวดกัน แต่ว่าการประกวดเนี่ยมันก็ไม่ได้จะตัดสินว่าใครจะเก่งที่สุดนะครับ ถือว่าเราได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน เดี๋ยวตามไปดูกันแล้วกันครับ และสำหรับคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับ Channel JakNatthaphon ด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้นะมีคอร์สเรียนแล้วใครที่กำลังอยากหัดเริ่มเล่นกีตาร์นะครับ Basic Guitar Course ครับ คอร์สเรียนกีตาร์ไฟฟ้าสอนควบคู่กับทฤษฎีไปด้วย เพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ ที่กำลังแบบเตรียมตัวเข้าสอบมหาวิทยาลัยนะครับ คอร์สนี้ได้เรียบเรียงเนื้อหาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มควบคู่กับทฤษฎีเลย แล้วก็คอร์สใหม่ล่าสุดครับ Blues Improvisation for Beginner by JakNatthaphon ครับ คนที่กำลังแบบฝึก improvise อยู่แนว blues คือแนวที่ผมแนะนำเลย สอนการ improvise ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงระดับที่ advanced มีการแนะนำด้วยโหมดต่างๆ ใช้ยังไงใช้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับ FC ทาง YouTube คนที่ดูคลิปนี้อยู่capture หน้าจอนี้มาครับ 2 คอร์สทั้ง Basic แล้วก็ Blues Improvisation มีราคาพิเศษ ลดพิเศษไปเลย แพ็คคู่ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ กับคอร์สเรียนกีตาร์แบบออนไลน์ดูวิดีโอฝึกด้วยตัวเองครับ
ฉันรักเธอจนหมดหัวใจ เอานี่ไปตรงไหนสิของดวงใจ อยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไปฉัน ไม่ได้ไปหมด ขอบคุณที่รักกัน
สวัสดีค่ะ พวกเราวง Immortal Beings ค่ะ สองมือมา พี่มาร์คโซโล่ ท่อนสุดท้ายนี้ทุกคนพร้อมกัน ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดจากนี้ฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย คงจะอยู่แฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไปคุย ฉันทิ้ง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ขอเสียงสวนกุหลาบหน่อยได้ไหมคะ
เจออะไรที่หนักหนา มาเธอฉันดี ก็คิดไปว่าเธอคือคนคนนั้น ที่จะไม่ทำให้ใจปวดร้าว
หมดชีวิตฉันให้ เธอ แต่วันนี้หัวใจ จะให้เขา คำว่ารักไอ้ รักคนไม่รักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันก็ยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นคืออยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ กว่าจะเจอ คนที่แฟนคนที่หน้าตาในใจของฉันมันเป็นสักที สองมือสูงสูง ฉันก็รู้ตัวเธอไม่ค่อยจะมั่นใจอย่าคิดว่าอะไร ตรงที่เรายังมีแต่กันสวยสักเท่าไรที่ใครคนงามไม่ยิ่งใหญ่กว่านี้ พูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักนานนานฉันจะร้องให้ดังๆให้ฉันมันได้ใจที่เธอบอกกันและฉันตะโกนมันออกมาฉันขอแค่เพียงสักวัน
ออกจากปากของฉันไป ก่อนจะให้ไปมันใจแล้วว่ามันดีคำว่ารักเธอที่มันออกจากหัวใจก่อนที่ฉันตายก็ให้ได้พูดคำนี้ เธอรักไหมผูกใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันอยากได้ทำในสิ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รัก
นี่เราขอสัมภาษณ์มือกีตาร์ยอดเยี่ยมอ่ะเป็นไงครับ ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
มีใครเป็นแรงบันดาลใจไหมครับในการเล่นกีตาร์
อ๋อก็ พี่จักรครับ
เฮ้ยไม่เอาดิ ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่
อ๋อพี่มีนไทโทสมิธครับ
เดี๋ยวพี่มีนไทโทสมิธดูอยู่ก็เยี่ยมครับลองฝึกซ้อมต่อๆไปเรื่อย
ตื่นเต้นครับสนุกเลยครับ
ๆแล้วก็สำหรับรางวัลกีตาร์ยอดเยี่ยม รู้สึกไงครับ
ก็ยืมเพื่อนมาครับ
เราอยู่กับวงแชมป์ครับ Immortal Being นะครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เล่นข้างบนเจอปัญหาอะไรในการโชว์บ้างไหมครับ
นิดหน่อยครับจะมีเรื่องการ balance ครับผมเพราะรู้สึกว่าเครื่องทุกเครื่องมันค่อนข้างดังไปหน่อยครับผมแต่โดยรวมว่าถือว่างานนี้ผมโอเคครับผม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศการประกวดดนตรีของน้องๆสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับ จริงๆที่โรงเรียนเนี่ยมีหลายวงเลยนี่ก็คัดมาเป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามวงดนตรีของโรงเรียนด้วยนะครับ มีชื่อวงว่าอะไรครับ ถ้าเป็นวงโรงเรียนเลย
Music of Asia ครับ
แล้วก็ที่นี่คือที่ไหน
สวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ
ทำไมเหี่ยวจังอะเหนื่อยแล้วเหรอขออีกทีหนึ่งที่นี่คือที่ไหนครับ
สวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ
โอเค ฝากกดไลค์แล้วก็ต้องกด
แชร์
แล้วก็ต้องกด
ติดตาม
แล้วก็ฝากคอร์สเรียน
ที่ดีที่สุด
<laughs>
ครบที่สุด
นี่อ่ะนี่เห็นเคยเห็นแซวอยู่นะขออนุญาตครับอ่ะลองดูดิ อันนี้พี่เอาลงด้วยอ่ะ
สำหรับใครที่กำลังหาคอร์สเรียนกีตาร์นะครับสำหรับมือใหม่ ที่มีเนื้อหาครบที่สุดเนื้อหาแน่นที่สุด สอนในมืออาชีพ นี่คือคอร์สที่ทุกคนตามหาครับ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวใครซื้อคอร์สเดี๋ยวให้น้องเขา 0.001% ครับ
ได้ซะเยอะเลย
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ